ฮัลโหลกอยากลับมาหาแม่แหน่แม่คิดฮอด
มาเด้อมากินข้าวบ้านเฮา
โอเคจ้ะเดี๋ยวเจอกัน
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรัดดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ
อ้าวเอื้อย แม่มาหาสแตกหยังมาซอยกูยกของแม่ จ้ะจ้ะ
กอยา
อ้าวสวัสดีจ้ะอีพ่ออีแม่
สวัสดีจ้า สบายดีบ่ล่ะอีหลา
เอ่อหนูน่ะซื้อแฟรี่ค่ะ
แฟมิลี่อีหยัง
แฟรี่ค่ะ มื้อนี้น่ะหนูมีของมาให้น้ำเด พี่เด้
มันคืออิหยัง
มันคืออิหยัง
ป๊อปมาจ้า
มา
พูดจากอยู่บ่
บ่
อีเขาอยู่ไสอะแม่
หุ่นแก้ผักหลังบาท
งั้นลาไปก่อนเด้อ อีลา
เอ้าเอื้อย
อีหาย
อุ้ยของแพงตัวนี้ แกะบ่ออกอยู่ เอ้า คือเป็นซาวบาท อีหลาก็มีของให้เอื้อยคือกัน
นี่หยังอ่ะ โอ๊ยอีห่าเอ้ย
มามามาไปนี่
เซรี่ เซรี่เซรี่
ไปหลับไปหลับไปหลับ
มึงไหวบ่นี่
ไหวแล้วเนาะ
ผู้ใด
โอ๊ยเป็นหยังวะ
เฮ้ยไปจอยมันไปจอยมันตอแหล ไปตอแหล อีควาย
เออโอ้ดีดี ไปกินเหล้าต่อไหมมู
เบิดเริ่ม ข่อยอะ
อีพวกซุ่มห้านี่มันวันไปทำหยังเลย ว้า
เอาเข่าไปให้อีแม่ดีกว่า อุ้ย ผู้ใดนี่ เอาอีผิงตัวนี้ป้าป้าลูก เอานั่งนั่ง แขนเป็นจังไดแน่มาเบิ่ง
อีเขา
อีแม่
อีเขามึงก็บอกเข้าไปให้กูฮึ
หนูลืมจ้ะแม่
ไม่ใส่ก็ไป
ขอบใจเด้อที่ซอยข่อยบ่เป็นหยังดอก
กลับไปเจ้าสิโดนหยังบ่
บ่เป็นหยังดอกอีแม่เพิ่นก็ว่าเป็นจังซั่นล่ะ
ขอบใจได้หลายๆเด้อ
ไปเจอกันมื้ออื่นเด้อ
กุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเว มาลองให้หาแล้วโอ้ย อีเพลง ห้ากลัว
อ้าวอีผิงเป็นหยังคือมานั่งผู้เดียว
ข่อยถือแกล้ง
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอยู่เดี๋ยวค่อยอยู่เป็นหมูก็ได้ นี่เด้เพิ่นประกาศตามหานางงามประจำหมู่บ้าน กูว่ามึงก็งามอยู่เด้ลงบ่
ข่อยแต่งหน้าบ่เป็น
บ่เป็นหยังค่อยอันนี้ได้ช่วยได้อยู่
ก็ได้ก็ได้ป้าป้า
งามงามงาม ปังปัง
ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน สิมาหานางงามประจำหมู่บ้านของเรา
ผู้ประกาศ
ไผที่มั่นหน้ามั่นใจในโตเจ้าของก็ขอเชิญมาสมัครได้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ด้วยบอกว่าไปตาคาไปรู้สมัครบ่
เออเออก็มาส่ำนี้ละขอตัวไปหาเมียก่อน กู๊ดบาย
บักแจก บักแจก ลูกอีสี
โอ้ยสีแม่มึงอ่ะ
สีแมงตัว
โอ้มีหยังวะ
พากูไปเฮือนผู้ใหญ่แน่
โอ้ยมึงนี่เฮ้ย
ไป ไป ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ค่ะหนูมาสมัครหน้างามจ้ะ
ไปไปลงซื้อลงซื้อ เอากอกพี่
อาผิง กูกอกก่อน นี่จ้ะ ขอบคุณจ้ะ
ว่าแล้วมันแต่งจังไดล่ะผิง กูกับบ่ฮู้คือกัน
ไว้ขี้แต่งนั่นนั่นสูเดี๋ยวแม่สิแต่งให้
มาจ้ะมาจ้ะ
เสร็จแล้วจ้าลูกสาว
โอ้งามแท้
โอ้ยงามอีหลี ขอบคุณจ้าที่มาแต่ง ขอบคุณจ้า
ขอให้ชนะด้วยลูกสาว มีอย่างแฟรี่
กูจ่ามึงร้อยหนึ่งบ่ต้องลงสมัคร
บอบเอาบอ
พ่อเป็นบอเอาไป
ขอบคุณค่ะ
สิบสองเลย
แฟรี่ มึงแต่งตัวยังนี่
เอากูคือแต่งตัวจุดกัน
มาบ้านกูมาหาแนวกิน
ไปไป หากูจะเข้า เออแต่งตัวสี่แหละ ไป
โลโล อ่ะ และแล้วมื้อนี้ก็มาฮอด มื้อที่ ทุกคนสิได้รู้ว่าไผงามที่สุด ในหมู่บ้านดงหมาเมิน ถ้าพร้อมแล้ว ก็มาเบิ่งสาวงามผู้แรก ได้เลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแฟรี่นะคะ มื้อนี้หนูสิมาโชว์รำให้ทุกคนเบิ่งค่ะ
ภพชาติพรากเราจากกันไป แต่สายแนนมันบ่เสื่อมมนคลายทุกถ้อยคำรำพัน บ่ขาดยังคงดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่พัดผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป เท่าใด แต่ในหัวใจ ยังคงคา
งามคักอยู่แล้วค่ะ ซุมอีผิงคงสิบ่ได้มาแข่งดอก
แมน โอ้ยปวดเหี่ยวเถอะวะไปไปไป
มึงแพ้แน่อีผิง
กูเปิดบ่ออกว่าเอา โอ้ยเปิดบ่ออก ขอขอสักทีเขา ใครเฮ็ดมึงวะ สร้างเถอะฝากไปแข่งเถอะ โอ้ยเขา ไปไปไปพอพอไป
จบไปแล้ว อันการแสดงของลูกแม่ยายเพ็ญ อันมีผู้บ่มาสองคน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ข่อยมาแล้ว
เอา มามามา
มันมาได้จังไดวะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้หนูผิงสิมาโชว์การตำบักหุ่งนะคะ มาจ้า
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้า
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
ลองซิมเบิง
โอ้แซ่บแท้
มามาทำมาดิ
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ผู้ชนะในมื้อนี้ก็คือ อีผิง
ผิง ผิง ชนะแล้ว ยินดีนำเด้อ
โอ้ยมันชนะได้จังไดวะ
บ่รู้งามกับบ่งาม
แม่น
ของไผนี่
เพื่อนมันว่างกัน
โอ้ยของมัน
ก็ซิมเบิง
กิน
อ่ะ บ่แซ่บ ขออีกคำ บ่แซ่บคือเก่า
ไปแข่งมาเป็นจั่งใดแหน่ลูกหล้าฮึ
แพ้ ขนาดข่อยเอามันไปซ่อนไว้นะ มันยังกลับมาชนะได้อยู่
ทีหลังอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นอีกล่ะ เวรกรรมมันมีอีหลี
ก็แม่นอยู่ ข่อยสิบ่เฮ็ดและล่ะ ข่อยสิกลับกรุงเทพ